รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักการนอนดึกทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการคนสวยวัดดอนทุกเรื่องผีมีให้ดูค่ะ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะ เรายังคงนำเสนอเรื่องราวความลี้ลับ ความอาถรรพ์รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตาย ทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดีเที่ยงคืน 45 นาทีถึงตี 1ค่ะ
ค่ะและสำหรับคืนนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวสยองขวัญเช่นเคยค่ะแต่จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมตัวอย่างคืนนี้กันก่อนค่ะ
ข้างบ้านเขาเสียห่างจากบ้านพี่ประมาณสัก10 กว่าหลังคาได้ซึ่งวันนั้นนะดิฉันไม่ได้มาอาบน้ำศพแต่ว่าเพื่อนบ้านนะตรงหน้าบ้านเขามาอาบน้ำศพ เห็นผู้หญิงนั่งถากเปียแล้วเขาก็นั่ง พี่ก็มองมันคุ้นนะ ถากเปียเนี่ยมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจนกระทั่งเขาแงะมายิ้มให้พี่อ่ะ ยิ้มแงะมาแล้วก็ยิ้มยิ้มเลยอ่ะ ก็ไม่ใช่ใครเลยเจ้าภาพที่อยู่ในโรง
สนับสนุนโดยบริษัทคูต้าเฮลตี้ เคลิบอย NGV ปิกอัพแต่งเสร็จจากโรงงาน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่คนสวยวัดดอนช่วงที่2ค่ะ
ค่ะและแขกรับเชิญที่มาบอกเล่าประสบการณ์สยองขวัญก็อยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณบุญเรือนอ่วมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณบุญเรือนนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่บุญเรือนมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณมาก่อนแล้วด้วยหรือเปล่าคะ
เชื่อค่ะ วิญญาณมีจริงนะคะ
อืม
ค่ะ
สาเหตุอะไรหรือเปล่าคะที่ทำให้คุณบุญเรือนเนี่ยมีความเชื่อว่าวิญญาณเนี่ยมีจริง
ก็เจอจากตัวเองประสบการณ์จากตัวเอง
ค่ะ
ค่ะเจอหลายครั้งและเจอวิญญาณบ่อยมากค่ะเพราะดิฉันเป็นคนที่ชอบไปถือศีลปฏิบัติเหมือนกันคือบวชบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบวชบ่อยปฏิบัติบ่อยแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตา
ค่ะ
แล้วก็ชอบทำบุญ
เรื่องแรกที่คุณบุญเรือนจะมาเล่าให้เราฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ไปงานศพมา
ค่ะ อืม
เรื่องเนี้ยปุ๋ยเคยเห็นหลายๆคนก็มาเล่าให้ฟังเนาะก็จะบอกว่าเห็นเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยตามงานศพอะไรเงี้ยของคุณบุญเรือนนี่เป็นลักษณะยังไงคะ
เจอตามงานศพ
เป็นลักษณะก็คือมีอยู่ว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
ค่ะ
มีข้างๆบ้านเขาเสียห่างจากบ้านพี่ประมาณสัก10 กว่าหลังคาได้นะคะ
ค่ะ
แถวบ้านนอกเนี่ยเวลาจะมีการสวดพระอภิธรรมเนี่ยจะสวดกัน2 ทุ่มเนาะ ตอนนี้พี่อ่ะก็เดินไปฟังพระประมาณทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเข้าไปในงานเดินเข้าไปในงาน บ้านก็จะเป็นบ้านไม้2 ชั้นข้างล่างปูนข้างบนไม้
ค่ะ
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 ตอนนี้มันจะเหลือช่องอยู่หน่อยสำหรับแบบว่าคือไม่ได้ก่อเขาจะศพตั้งไว้ตรงนั้น
อ๋อคือเขาตั้งศพไว้ที่บ้าน
ค่ะ ตั้งศพไว้ที่บ้านนะคะซึ่งวันนั้นนะดิฉันไม่ได้มาอาบน้ำศพแต่ว่าเพื่อนบ้านนะตรงหน้าบ้านเขามาอาบน้ำศพ
ค่ะ
พอดีพี่ติดงานพี่ก็เลยไม่ได้ไปนะคะต้องเล่าย้อนนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ พี่ไม่ได้ไปอาบน้ำศพแต่พี่ไปฟังพระนะคะเสร็จแล้วพี่ก็เดินเข้าไปในงาน พระยังไม่มาตอนนั้นนะพระยังไม่มาแล้วพี่ก็เดินเข้าไป มันจะมีเก้าอี้อยู่ประมาณ50 ตัว
ค่ะ
แถวบ้านนอกจะมีเต็นท์เขาจะไม่เอาศพขึ้นข้างบน
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เก้าอี้มันจะมีหลายแถวรู้สึกว่าจะมี9
ค่ะ
แถวหรือ10 แถวพี่จะจำไม่ได้แถวนึงประมาณ10-20 ตัวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ
มันจะมีเก้าอี้ว่างแถวหน้า1 ตัว ทางหลัง1 ตัวตอนนี้เราไปกัน2 คนเราไม่อยากแยกนั่ง เราบอกอ้าวพี่ นั่งข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวหนูจะนั่งยองๆเอง เขาบอกเฮ้ยเธอก็เดินไปที่ไปนั่งข้างหน้าบอกไม่เอาหรอกไม่อยากไปจุดเด่น
ค่ะ
มันใกล้ลงแล้วพี่ก็ไม่ชอบใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะแต่แล้วพี่ก็นั่งยองๆนั่งนะแล้วก็เดี๋ยวก็มีเด็กกันนะมาเสิร์ฟน้ำพี่ มาเสิร์ฟน้ำ พี่ทำไมไม่ไปนั่งแล้วนะเก้าอี้ก็ว่างบอกงี้นะพี่บอกไม่เป็นไรตรงนี้แหละไม่อยากแย่งกับเพื่อนบ้านจะอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
พระก็มาแล้วก็สวดไปแล้ว1 ศพ เสร็จแล้วน้องบอกว่าอายสิเนี่ยไม่กล้าไปเอาเก้าอี้เดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ น้องเขาก็ย้อนเดินไปหยิบมาเก้าอี้นะ แต่ระหว่างที่น้องเขาเดินไปเนี่ยเขาเสิร์ฟน้ำไปถึงแถวหลังเนี่ย ทางหน้ายังโต๊ะยังว่างอยู่นะอีโต๊ะตรงนั้นยังว่างอยู่แต่ก็เดี๋ยวพี่แงะไปอ่ะเห็นผู้หญิงนั่งถากเปียแล้วเขาก็นั่ง พี่ก็มองมันคุ้นนะ ถากเปียเนี่ยมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน
ค่ะ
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 ค่ะเห็นข้างหลังอย่างเดียวสักพักน้องเขาก็ แล้วพี่ก็เหลียวมาคุยกับเพื่อนบ้านเหลียวมานั่งคุยกันสักพักน้องเขาก็เดินไป ยกเก้าอี้มาให้พี่ อ้าวพี่นั่งจ้าเก้าอี้ เธอไปเอาที่ไหนมาเก้าอี้อ่ะ หน้าตรงนั้นนั่นแหละแถวหน้าอะไรนะที่มันว่างอยู่เนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยมีคนนั่งนะเดี๋ยวเกิดก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวย้อนมาไม่มีโต๊ะ
อืม
เดี๋ยวเขาว่าเอาไม่เอาหรอกไม่เป็นไรเราอยู่หลังไม่เป็นไร นั่งเถอะไม่มีคนอ่ะพี่ก็เลยนั่ง พระก็สวดจบสอง จบสองเสร็จปั๊บ พี่ก็มองไปผู้หญิงคนนั้นเขายืนพนมมือ ใส่ผ้าถุง ออกลายขวางตัวแล้วก็ใส่เสื้อแค่นี้เป็นลายลูกไม้แล้วก็ถากเปียค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยืนพนมแต่พี่ก็ยังไม่รู้ขนลุกพี่ก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ค่ะ
จนกระทั่งเขาแงะมายิ้มให้พี่อ่ะ
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ Boeing Holiday Tour and Travel
ยิ้มแงะมาแล้วก็ยิ้มยิ้มเลยอ่ะ ก็ไม่ใช่ใครเลยเจ้าภาพที่อยู่ในโลงศพอ่ะ ยืนแล้วก็แงะมายิ้ม อย่างเงี้ยแงะมาทางหลังที่แถวที่พี่นั่งอยู่
เขาทราบว่าพี่บุญเรือนกำลังมองเขาอยู่
เขา เป็นคนทำบุญเหมือนกันไงคือชอบกันด้วยไงอะไรอย่างงี้ไง เสร็จแล้วพี่ก็ อยากกลับเลยนะใจคอไม่ดีแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วพี่พอพระสวดจบสองพี่บอกพี่กลับเถอะ อยากกลับบ้านวันนี้ไม่ได้คล้องพระมาปกติพี่จะซ้อย คล้องอันนี้มา
ค่ะ
เขาบอกว่า ยัง รออีกเหลือจบนึงอย่าอยู่กินก๋วยจั๊บเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เราบอกว่าเราไม่กินของงานศพเราอยากกลับเถอะ ผลสุดท้ายพระก็สวดอีกจบสาม
ค่ะสาม
จบสามแงะไปตรงนั้นไม่มีผู้หญิงยืนแล้วนะไม่มีแล้ว
ค่ะ
พอสวดเสร็จปั๊บ ให้พรเสร็จอะไรเสร็จพระก็จะเดินเดินกลับพระก็เดินอ้อมหลังพี่พี่ก็ยกมือไหว้พระก็เดินเดินมันจะเป็นทางออกอะตรงหน้าบ้านอะ เขายืนพนมมือไหว้พระอยู่ตรงทางออกอีกอะ ยืนพนมมืออะ ก๋วยจั๊บก็มาส่งแล้วสองชามพี่ก็ส่งไว้เราบอกพี่เรากลับเถอะ มันยังไงไม่รู้พี่เขาก็กินไปอะไรไปกินไปอะไรไปเขาบอก เฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้ามาอาบน้ำศพเขาว่า แกไม่ได้มา เนี่ยผัวเขารักเมียเขาดีจังเลยนะถากเปียให้เมียเขาสวยสวย เนี่ยพี่ก็ อะไรนะ เอาพี่หยุดพูดก่อน หนูจะพูดนะ เมื่อเช้าหนูไม่ได้มาพี่ก็เห็นหนูอยู่ที่บ้าน ผู้หญิงคนนี้ก็ใส่เสื้อสีนี้ใช่ไหมแล้วผ้าถุงลายๆใช่ไหมเขาบอกอ้าวไม่ได้มาแล้วรู้ได้ไง
อืม
นี่ยืนอยู่ตรงทางออกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านว่างั้นเดี๋ยวเราก็ต้องผ่านเหมือนเขาอยากจะมารายการนี้เหมือนกันนะเนี่ยขนลุกเลย
อ๋อ
เพราะว่าสนิทกับเขามากเลยผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
เป็นไงขนลุกไหม
แล้วตอนที่เห็นนี่คือเขามีลักษณะเป็นปกติหรือว่ามา
เขาสวยมากเขาทำผมสวยเพราะผู้หญิงคนนี้ชอบทำผมชอบถากเปียตลอด
ค่ะ
เวลาเขาจะมาทำผมเขาต้อง ขับรถผ่านหน้าบ้านเราตลอด แฟนเขาจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านก็ไปทำผมทำอะไรแกก็จะถากแต่เปีย
ค่ะ
เปียก้างปางแกนั่นแหละประจำเลยแกชอบสวย
เหมือนกับว่าเป็นคนที่ใจบุญสุนทานด้วยเวลาเสียชีวิตไปแล้วเวลากลับมาให้เราได้พบเจอเนี่ย
เขายิ้มให้พี่ด้วยนะเขายิ้มให้พี่ยิ้มเหมือนแบบ
ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวย
เหมือนขอบใจนะมาในงานศพอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
จุดหนึ่งกลัวนะแต่จุดหนึ่งก็กล้า
ค่ะ
ก็เดินสวดชินบัญชรมาตลอดทางจนถึงยันบ้านเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นเรื่องในพบเจอ
ค่ะ
วิญญาณในงานศพ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเจอขณะขับรถเลยค่ะ
โอ
เรื่องราวเป็นไงคะพี่
้ อันนั้นไม่ใช่ขณะขับรถคือว่า
อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่มีรถยนต์
ค่ะ
จะต้องไปทำงานละพูดง่ายๆ
ค่ะ
ก็จะต้องที่บ้านจะข้ามเรือ ข้ามเรือจ้างข้ามปั๊บ ก็จะต้องขึ้น เดินขึ้นไปบนมันจะมีถนนอยู่บน
ค่ะ
รถสองแถวมันก็จะผ่านแต่จะเป็นรถสีขาวอย่างเดียวเลย
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์กำลังน่าตื่นเต้นเลยนะครับแต่รายการคนสวยวัดดอนได้หมดเวลาลงแล้วแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในคืนถัดไปวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ